องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเร่งผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวและการพัฒนาเศรษฐกิจ ตลอดจนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ตั้งเป้าผลักดันรายได้ครึ่งปีไปสู่ ห้าแสนล้านบาท นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เปิดเผยถึงการจัดงานไทยเบียนนาเล่ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า โดยระบุว่าจะเป็นการพัฒนาการปรับปรุงท่าเทียบเรือที่อยู่ในการดูแลของอบจ.ภูเก็ต ท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง และจะยกระดับเป็นท่าเรืออัจฉริยะ รวมไปถึงการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว มั่นใจว่าศักยภาพที่หลากหลายของจังหวัดภูเก็ต สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ที่จะผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว การขนส่ง และเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค พร้อมส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งชายฝั่งทะเลอันดามัน โดยตั้งเป้าดึงนักท่องเที่ยวคุณภาพ เพื่อเพิ่มการใช้จ่ายต่อคน และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น โดยนายเรวัตได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมย่านเมืองเก่าภูเก็ต ซึ่งเป็นชุมชนขับเคลื่อนการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ที่มีศักยภาพในการนำเสนอประสบการณ์ที่หลากหลาย ทั้งการชมเมือง การชิมอาหารพื้นถิ่น และสัมผัสกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของภูเก็ต ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักภูเก็ตในแง่มุมที่แตกต่างออกไป
เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเพื่อจะต้อนรับ ไฮซีซั่นต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ด้านหลังผมก็เป็นท่าเทียบเรือจอดเรือที่เรียกว่าท่าเทียบเรือมารีนานะครับ ก็ท่านี้ก็จอดได้ประมาณอยู่สักห้าสิบลำเศษนะครับ แล้วก็ เกินความต้องการของผู้ที่ใช้ประเภทสัญจรทางเรือนะครับ ก็เราเองก็ไปทำเฟสสองเป็นมารีนาสองโดยใช้ทุน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต วันนี้ก็มีคนจองเข้ามาเยอะจนถึงเกือบเต็มพื้นที่แล้ว